น้องตังขอขมาคุณปู่คุณย่า พูดสิ อะไรที่ทำไม่ดี ก็ให้คุณปู่คุณย่า อโหสิให้น้องด้วย ให้ปู่กับย่าแข็งแรง พูดสิปู่กับย่าแข็งแรง อยู่กับหนูนานๆนะครับ รอบวชก่อนใช่ไหม เอ
ไปแล้ว
ไอ้นั่นแหละเอาได้ไม่เป็นไร เรา ที่ต้นไม้ ขอขมา ปู่กับย่า อะไรที่ต้นทำไม่ดี ก็ขอให้ปู่ย่าอโหสิกรรมให้ต้นด้วย อ้าว
ไป แล้วอย่าเพิ่งไปนะลูก
เดี๋ยวมารับพรแล้วปู่รับพร
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีสีสิทธิการเฮ้ยเจ้าอยู่สุขสำราญใหญ่กว้างสุขอยู่สร้างสวัสดีสีวันนี้ก็ว่าเป็นวันดีเป็นวันดิถีอมุตตโส ประสิทธิโยคพอหมู่ลัคนา ยามมาถึงเวลานอนหลับขอให้เจ้าได้เงินพัน เงินฝันขอให้เจ้าได้เงินหมื่นตื่นมาแล้วได้เงินแสน แบมือไปได้แหวนทำมาลงลานโกดโทษที่หาอย่าได้เห็นทุกเข็นอย่าได้มาต้องฝูงพี่น้องมาอยู่ซุ่มกันมีความสุขดังอยู่เมืองสวรรค์สันฟ้าเสือตอนนี้ไปเมื่อหน้า สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร อย่าได้มาแผ่วพาน ขอให้ บารมีธรรมศีลกินทานทั้งหลายในอดีต ยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันและในวันนี้ ขอให้ได้รับ จตุพิธพรชัยอันประเสริฐทั้งสี่ประการคืออายุวันโนสุขังพลัง และ จะ ตุพิธพรชัย ทรัพย์สินสิ่งขานมหาศาลได้ทำบุญทำทานเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาสงเคราะห์คนยากไร้เอื้อเฟื้อต่อผู้มีพระคุณชุมชนสังคมและประเทศชาติให้มีความสุขความเจริญตลอดไป ดัง คาถาว่าสีชัยันตุภวังสีชัยมังคลังดังนี้แด่ก็ข้าเทิน อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข ร่ำรวยร่ำรวย
อ่าตบมือสา
อายุมั่นขวัญยืนด้วย
หนูอ่ะ
ฟังก่อน
เนี่ย
อันนี้ยายมันให้เหรอ เออ
ยายมาให้
อืม
อ๋อเอามา
ตาเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆกันนิดหน่อยเออเข้าไปใกล้ๆ
มา นี่มานี่อันนี้ยังท่องไม่ค่อยได้ <laughs>
พนมมือ
มือแบมือดิแบแบเออ
ยายมือก็ยาวยาว
สีสีสิทธิวิงวอนพระพรอันประเสริฐไฟแก้วเกิดจากเมืองสวรรค์อินจึงปั่นลงมาตากแห้งอีแกบแก่งกงหลากล้วยออกมาสามห่อเปียปั่นสอดเป็นปุยกล้วยออกมาสามเส้นเส้นละพันคำเส้นเหลืองงามใสส่องคือดังมุกแก้วส่องใสแสง เป็นของแผนอามประเสริฐไฟแก้วเกิดจากเมืองสวรรค์จึงปั่นลงมาสามหอบ มานั่งนอบบ่ายแขนนำมาผูกแขนซ้ายให้เจ้าเป็นหมื่นนานำมาผูกแขนขวาให้เจ้าเป็นหมื่นบาท เธอเจ้าได้คำก่อนลานดูทางจ่ายสร้างกินทานเธอเจ้าอยู่สุขสำราญเท่าเท่า ได้ห้อยขวบเข้าภาวสา จึงขึ้นบาคาถาว่า สีชัยันตุภวังสีชัยมังคลังดังนี้ก็ข้าเทินโอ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  โอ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  อืม อืม
อืม
แค่นั้นละมั้ง เนาะ
ไกลตัดไกลตัด
เอากรอกะ
กร
รอรอกันไกล
กกก
แล้วก็กราบ เท้าปู่ซะ กรอก็คือการเท้าปู่สามค่รั้ง
นี นะ
ต่อไป
นะ
สีเนี่ย